วิธีการแก้ไขสินค้าครั้งละหลายรายการด้วย Excel ในหน้าสินค้ารวม เมนูจัดการสินค้า ตัวเลือกจัดการสินค้าให้เลือกเป็นจัดการสินค้าด้วย Excel ค่ะ จากนั้นมาที่เมนูแก้ไขสินค้า ในหน้านี้สามารถเลือกหัวข้อการแสดงผลได้ว่าต้องการใส่ข้อมูลในหัวข้อไหนบ้าง ซึ่งจะไปแสดงผลในตาราง Excel ด้วยค่ะ สามารถติ๊กเลือกหัวข้อที่ต้องการแก้ไขข้อมูลได้เลย เมื่อเลือกข้อมูลเรียบร้อยแล้วสามารถกดยืนยันได้เลยค่ะ โดยช่องที่มีไฮไลท์คือช่องที่จำเป็นจะต้องใส่ข้อมูล และช่องที่ไม่สามารถแก้ไขข้อมูลได้จะมีช่อง ID และ Product ID ค่ะ ถ้าแก้ไขใน 2 ช่องนี้จะทำให้เกิด Error ได้ค่ะ จากนั้นสามารถเลือกรายการสินค้าที่ต้องการแก้ไขข้อมูลเข้ามาได้เลยค่ะ เมื่อเลือกรายการสินค้าเรียบร้อยแล้วสามารถกดยืนยันได้เลย จากนั้นสามารถแก้ไขข้อมูลในหน้านี้ได้เลยค่ะ ช่อง Category สามารถเลือกหมวดหมู่สินค้าที่เรามีการสร้างไว้ก่อนแล้วได้ค่ะ ระบบจะมีแจ้งเตือนว่าข้อมูล Error ที่ช่องไหนและเป็น Error อะไร สามารถแก้ไขให้ถูกต้องได้เลย อย่างเช่นช่องนี้ ระบบแจ้งว่าข้อมูลไม่ตรงกัน เพราะอยู่ในสินค้าหลักเดียวกัน ข้อมูลจำเป็นจะต้องตรงกันค่ะ เราก็แก้ไขให้ข้อมูลตรงกันได้เลย เมื่อแก้ไขข้อมูลเรียบร้อยแล้ว สามารถกดดูตัวอย่าง และตรวจสอบการแก้ไขข้อมูลอีกครั้งค่ะ เมื่อตรวจสอบแล้วว่าถูกต้อง สามารถกดบันทึกได้เลย เมื่อบันทึกเรียบร้อยแล้ว ระบบจะขึ้นว่าบันทึกสำเร็จ นั่นคือข้อมูลได้ถูกแก้ไขเรียบร้อยแล้วค่ะ หรือถ้าไม่สะดวกแก้ไขข้อมูลในหน้าเว็บ จะ Export ไฟล์เป็น Excel แล้วออกไปแก้ไขที่ Excel ก็ได้ค่ะ วิธีการคือเลือกรายการสินค้าที่ต้องการแก้ไขข้อมูลเหมือนเดิมค่ะ จากนั้นกดยืนยัน แล้วให้เลื่อนลงมาด้านล่าง จะมีปุ่ม Export ไฟล์ค่ะ สามารถกด Export ไฟล์ได้เลย จะได้เป็นไฟล์ Excel ที่หน้าตาเหมือนกับที่แสดงในระบบเลยค่ะ ให้เราดำเนินการแก้ไขข้อมูลสินค้าในหน้านี้ให้เรียบร้อย เมื่อแก้ไขเรียบร้อยแล้วสามารถกดบันทึกได้เลยค่ะ จากนั้นเมื่อบันทึกเรียบร้อยแล้ว ให้กด Import ไฟล์กลับเข้ามาค่ะ นำไฟล์ที่เราแก้ไขเรียบร้อยแล้ว Import กลับเข้ามาได้เลย เมื่อ Import ข้อมูลกลับเข้ามาเรียบร้อยแล้ว ระบบตรวจสอบเจอว่ามี Error ระบบจะแจ้งไว้เลยว่าเป็น Error ที่ช่องไหน เป็น Error อะไรค่ะ สามารถแก้ไขข้อมูลให้ถูกต้องในหน้านี้ได้เลย เมื่อแก้ไขข้อมูลเรียบร้อยแล้ว สามารถกดดูตัวอย่าง เพื่อตรวจสอบอีกครั้ง เมื่อตรวจสอบเรียบร้อยแล้วว่าถูกต้อง ให้กดบันทึกได้เลยค่ะ เมื่อระบบขึ้นว่าบันทึกสำเร็จ นั่นคือระบบได้ทำการแก้ไขข้อมูลสินค้าให้เรียบร้อยแล้วค่ะ